เอาเลยครับวันนี้เรามาอยู่กันใน Marvel Spider-Man เอาไปกิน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 ดึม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 น้ำดื้อล่าเบื่อตายเฮ้อตายเฮ้อโอเค เรียบร้อยครับ สำหรับวันนี้ครับ
Stealing food from the needy.
เหมือนจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดจริงๆ สำหรับ Marvel Spider-Man นะครับผมก็มาดูกันว่า สำหรับเนื้อเรื่อง ทั้ง 13 part ที่เราเดินทางกันมาเนี่ยมันจะจบลงที่ตรงไหนนะครับผม ไปดูนะครับ เพื่อจะไม่ให้คลิปมันสั้นเกินไปเนาะ กลัวคลิปมันสั้นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะโหนใย ไปในเมืองนะครับผมให้ทุกคนได้เห็นกัน จึ๊บ เมืองมันกลาหลมากบอกเลย ไม่รู้จะเป็นเลขที่ดีหรือเปล่าเลข13บางที่ก็บอกเลขดีบางที่ก็บอกเลขไม่ดีนะครับผม แต่เป็นว่าเราถือเป็นเลขดีนะครับ ไปดูกัน ผมมีคำเตือนนี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วที่จะอัปเกรดเกียร์และ ability ต่างๆเพื่อให้จบเรื่องราว เดาไม่ผิดจริงๆด้วยครับ เป็น ability เป็น story สุดท้ายแล้วนะที่เราจะต้องมาผจญภัยกัน ใน Marvel Spider-Man นะครับ ที่ผมอัปเกรดอะไรสักอย่างไว้ก่อนดีกว่าเนาะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เอามาใช้จริงๆนะครับ โอเคส่วนไอ้พวก skill อะไรนี่ผมด้วยความที่ XP ผมตันแล้วนะครับอัพทุกอย่างครบหมดแล้ว ก็ ไปลุยกันครับ พีทนี่ก็เพิ่งจะ
We did the impossible, Doc.
เจ็บ หนักมาเลยนะ เราทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ด็อก
But now I have to destroy it.
แต่ผมต้องทำลาย มันทิ้งซะ
A little creation of my own.
ด้วยสิ่งที่ผมสร้างมาขึ้นมาเอง อุ้ยอะไรอ่ะ ชุดใหม่เหรอ อุ้ย ได้ชุดใหม่ก่อนที่จะปิด ตำนานสไปเดอร์แมนนะครับ อาจจะไม่ถึงขั้นปิดสมบูรณ์นะเพราะว่ายังมี DLC อยู่ ชุดนาโนอะไรก็ตามไม่รู้เรียกว่าชุดอะไรนะ ชุดดำมาเลย เจ๊ฝุดๆ มีใครโทรมาแล้ว เอาแล้วครับ แล้วก็เป็นอีกครั้ง ที่ นายกออสบอร์นถูกดึงขึ้นไปบนดาดฟ้าของ ออสคอปทาวเวอร์ มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นบ่อยเหรอ
You want me to beg?
อยากให้ฉันขอร้องเหรอ
Not gonna happen.
ไม่มีทางเกิดขึ้นหรอก
The world will know the truth
โลกจะต้องรู้ความจริง
you off the pavement.
ว่าแกทำอะไรลงไปบ้าง
Tell them what you did.
บอกพวกมันซะว่าแกทำอะไร ฉันไม่เคย
Everything you have is built on lies.
ทุกอย่างที่แกสร้างขึ้นมา มีแต่ความโกหก หลอกลวง My God เอาตายเลยไหม
You stole my company, my ideas.
แกขโมย ความคิดฉันไอเดียฉัน ทุกอย่างของฉัน และตอนนี้
The truth.
ความจริง ความจริงนั่นเหรอ โอเค
The truth is,
ความจริงก็คือ
you were only ever worth a damn when you
แกมันไม่มีค่าอะไรเลยตอนที่ทำงานกับฉัน
The truth is,
ความจริง
never accept that I'm better
คือแก ยอมรับไม่ได้ที่ฉันดีกว่าแก เจ๋งกว่าแก
will be.
แกมัน โอ้โห วันนี้ไม่เอาขึ้นมาแล้วด้วย แต่ก็รอดอยู่ดีแล้วเนาะสไปเดอร์แมนมาทันตลอดอยู่แล้ว โอ้ย ไม่ค่อยอยากไปช่วยเท่าไหร่เลย <laughs> แต่เอาเถอะ เอา anti-serum มานะ ออโต้
You've worked your whole life to help people.
คุณทำงานมาทั้งชีวิตเพื่อปกป้องทุกคน ปกป้องผู้คน ขอร้องละ
You're fighting the wrong man.
นายสู้ผิดคนแล้ว
But have it your way.
แต่มันก็อยู่ที่แกเลือกแล้วนะ อุ้ย เริ่มมาไม่เอาอะไรเลย
I'll turn over the anti-serum when Osborn pays
ไม่ได้ เดี๋ยวนะ เอาหนึ่งงานหนึ่งจัดไป ยิงตีแรงจริงๆจะทำอย่างนี้ออโต้ เอาไป มีพวก resupply อะไรด้วยครับ เจ็บนะเว้ย ผมใช้เป็น web shooter ดีกว่า หนึ่งนะ มี gadget refill gadget refill ก่อน โอ้ยเจ็บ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  เอาไป เอาไปครับ ทำงี้ไม่ได้นะ โอ้ย เจ็บนะเว้ย ฟาดไป ให้ของเขาพังให้แขนพัง ฉันเห็นว่าแกมีชุดใหม่ซะด้วยแต่มันไม่ช่วยอะไรหรอก
Know your weaknesses!
Enough playing!
หยุดเล่นได้แล้ว เฮ้ยทำไร
Gotta move.
ต้องขยับหน่อยแล้ว อุ๊ย ออโต้ เจ็บนะเนี่ย เอาไปกิน อย่า
People are dying! They need the anti-serum now!
ผู้คนต้องตาย เขาต้องการแอนตี้ซีรั่ม
I bring down Osborn!
โอ้ยเดียว หมุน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 เป็นลูกคาง use weapon gadget อะไรครับ อุ้ย เดี๋ยวขอฮิวเต้นก่อนดิ โอ้ยมันเจ็บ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  โอ้ย
Let me save the city!
จะตายเว้ย
Do whatever you want!
โอ้มันสมแล้วที่เป็นบอส
I already know what I want. Now get out of
ฉันรู้ฉันต้องการอะไร
I really hurt
ฉันไม่อยากทำร้ายแก โอ้ย อย่าโว้ย มันตายยากตายเย็นอย่างวะ ออโต้ เอาไปกิน
How much is Osborn paying you to protect
เอ้ยออสบอนจ่ายเท่าไหร่ถึงให้ปกป้องมัน
Save the city!
ผมไม่ได้ปกป้องเขาผมแค่ปกป้องมึงนี้ ใช่แล้ว มึงนะ โอ้ยลืมไปว่ามันโดนกระแทกได้นี่หว่าลืมนะ Web Shooter ไปก่อน ยิงแบบ โคตรแห่งความสุด L1 R1 เอาไป ออโต้ทำอย่างนี้ผมไม่อยากทำอย่างนี้ อุ้ย ฟาดของไป อุ้ย Web Shooter เราเยอะ เอาไปกิน ออโต้
Give me the anti-serum!
เอา anti-serum มา
Osborn will face charges!
แล้วผม สัญญาว่าออสบอร์นจะต้อง ช่วยคุณได้ ออสบอร์นมันโกหก ไม่มีทางจะช่วยเรา โอ้ย อุ๊ย
What happened to the man who wanted to help people?
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่อยากจะช่วยผู้คน โอ้ย อ๋อยมันยากจังวะ มึงช้าอีกแล้วเหรอ ได้เดี๋ยวนะ
Doctor, you're not thinking clearly!
ด็อกเตอร์ มาทำอย่างนี้ด็อกเตอร์ไม่เอา โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อแป๊บนึงนะผมขอ Spider Spider Drone ช่วยหน่อย
Please! Every second we fight, someone could die!
ทุกครั้งทุกวิธีที่เราสู้กันอยู่นี่อาจจะมีคนตายด้วยซ้ำ Web Shooter
Enough of this!
โอ้ย ชุดใหม่ช่วยได้ปะวะ ยังจะไป โอ้ยนะ Web Shooter เอ้ย มาก่อนลูก เอ้ย ทำอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมันพังใหญ่เรา เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แย่แล้ว อุ้ยเดี๋ยว
Such a disappointment.
น่าผิดหวังชะมัด
Parker.
พาร์เกอร์ เฮ้ยมันรู้เหรอ
You knew?
คุณรู้
I tried to warn you, Peter.
ฉันเตือนนายแล้วปีเตอร์
You didn't listen.
แต่นายไม่ฟังเลย
You knew.
คุณรู้อยู่แล้ว
I won't let you win.
ฉันให้นายชนะไม่ได้
This means too much to me!
นี่มันมากเกินไปสำหรับฉันด้วยซ้ำ
Not more than it means to me!
ไม่มากเท่ากับผมหรอก โอ้ย ศึกระหว่างศิษย์กับอาจารย์ ปวดเฮดเลย โอ้ต้องสู้จริงเหรอ
Can't you see all the people you're hurting?
คุณเห็นไหมว่าคุณ
Never understand!
ทำอะไรกับผู้คนไปบ้าง
Like I have!
ต้องหลบต้องหลบ ต่อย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  หลบ
You should be on my side!
หลบ
I won!
เฮ้ย โอ้ยมันจะอ่านซับทันไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ย จะทำงี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Think of the man you were!
ขอร้องแหละ
That man is gone.
คนที่คุณ
You can't save me, Peter.
คนคนนั้นมันจากไปแล้วปีเตอร์
And I guess you'll have to save
นายช่วยฉันไม่ได้
yourself!
งั้นผมก็ต้องช่วยคุณให้ได้
You were my hero!
คุณคือฮีโร่ของผม
You meant so much to me!
คุณมีค่าสำหรับผมมาก โอ้ย
I hate that you're making me do this!
ผมไม่อยากทำอย่างนี้เลย
We were going to change the world!
เราก็จะเปลี่ยนโลกอีกแล้วแท้
You look tired, Parker.
ๆนายดูเหนื่อยนะพาร์เกอร์ ไม่เหนื่อยหรอก แค่เจ็บปวด โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ออโต้หยุดได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พาร์เกอร์
If you want to change the world,
ถ้าอยากจะเปลี่ยนโลกขนาดนั้น
you have to be the kind of man
นายต้องเป็น คน
who can make the hardest decision.
ที่ตัดสินใจเรื่องยากๆได้
I couldn't agree.
ผมไม่เห็นด้วยหรอก เอ้ย ไม่ โอ้ย
The anti-serum.
แอนตี้ซีรั่ม
Peter,
ปีเตอร์
I saw you as a son.
ฉันเห็นนายเป็นเหมือนลูก
I should have known you'd turn on me.
ฉันไม่คิดว่านาย จะทำอย่างนี้กับฉันได้
Just like all the others.
หันหลังไปคนคนอื่น หันหลังเหรอ
I worshipped you, your mind,
ผมเคารพคุณ
your conscience,
ความคิดคุณ ความมั่นใจ
wanting to help others, the way you never gave up.
ความคิดที่อยากจะช่วยคนอื่น คุณไม่เคยยอมแพ้
Men like us have a duty,
เพราะว่าผู้ชายอย่างเรา
a responsibility
มันมีหน้าที่มีความรับผิดชอบ
to use our talents in the service of others.
ใช้ พลัง
Even if they don't appreciate it.
ในการบริการคนอื่น
We have to do what's best
สุดท้ายก็ทำให้เขาพอใจกันไม่ได้
beneath us, whether they understand it or not.
พวกเขาไม่เคยเข้าใจกันเลยสักนิด
You're wrong!
ไม่คุณคิดผิด
You are everything I wanted to be!
คุณเป็นทุกอย่างที่ผมอยากจะเป็น
You just threw it away!
แต่คุณกลับโยนมันทิ้งไป
Yes, of course. You're right, Peter.
นายพูดถูกปีเตอร์
Oh, I see that now.
ฉันเข้าใจแล้ว
The neural interface
Neural Interface
affected my mind.
มันทำสมองฉันพัง
But I can fix it.
แต่ฉันซ่อมมันได้
We can fix it.
เราซ่อมมันได้
Together.
ด้วยกัน
If you'll help me.
ถ้านายช่วยฉัน
Do everything I can.
ผมทำทุกอย่าง แล้ว
I'll make sure you get the best help.
No!
หวังว่าคุณจะช่วยตัวเองได้นะ
They put me away!
ไม่ พวกเขาจะจับฉันไป
They'll take my arm!
จับฉันถอดแขนพวกนี้
I'll be trapped in this
ฉันจะต้องติด
useless body!
อยู่ในร่างกายไร้ประโยชน์นี่
Please, Peter.
ขอร้องละปีเตอร์
That wasn't me.
นี่มันไม่ใช่ฉันเลย
You said you'd never abandon me.
ที่นายบอก
You promised.
นายจะไม่ทิ้งฉัน
Remember?
นายสัญญาแล้วจำได้ไหม
And of course,
และแน่นอน
you'll rest easy, knowing your secret is
นายจะสบายขึ้นเพราะความลับจะอยู่กับฉันตลอดไป
safe with me.
You do what you think is best, Doc.
ทำสิ่งที่คุณคิดว่า ดีที่สุดเลย
It's all any of us can.
ผมทำได้แค่นี้แล้ว
Peter?
ปีเตอร์
Even when it hurts like hell.
Peter, where are you going?
มันเจ็บ ทรมานเหลือเกิน
Peter?
ปีเตอร์
Peter!
My God
It's still viable. We'll need the entire sample as a base to produce more doses.
ยังพอที่จะ
How long will that take?
สร้างใหม่ขึ้นมาได้เรื่อยๆ
Few hours.
แต่ใช้ เวลานานแค่ไหน
Maybe a day.
อาจจะชั่วโมงหรือไม่ก็เป็นวันเลย
What if we use it to cure someone right now?
ถ้าเกิดใช้สำหรับ คนสักคนหนึ่งตอนนี้ล่ะ
Then there won't be enough to cure the others.
มันก็จะไม่พอสำหรับทุกคน จะสร้าง แอนตี้ซีรั่มขึ้นมานะครับผม
I'll give you a few minutes.
แต่ยังว่าป้าเมย์จะไปแล้วครับ ปีเตอร์ต้องเลือกอะระหว่างป้าเมย์คนเดียวกับคนที่เหลือผู้คนในเมืองครับ
You're gonna be okay, ma'am.
คุณต้องไม่เป็นอะไรนะครับ
You're right here.
เราได้ยา รักษามาแล้ว
Take off your mask.
ถอด หน้ากาก
I want to see my nephew.
ป้าอยากจะเห็นหน้าหลาน
You knew?
ป้ารู้อยู่แล้วเหรอ
I've known for a while.
รู้มาสักพักแล้วล่ะ
You to worry.
I did.
ผมไม่อยากให้ป้าต้องกังวล
And I am so proud of you.
ป้าภูมิใจในตัวหลานนะ
You too.
และเบนก็ต้องภูมิใจเหมือน
All the people you've saved.
กัน ผู้คนที่หลานช่วยเอาไว้
I don't know what to do.
ผมไม่รู้จะทำยังไง
Yes, you do.
หลานรู้นะ เฮ้ยสไปเดอร์แมนนี่มันยากจริงๆเลย ถ้าต้องเสียสละอะไรบางอย่างเพื่อประโยชน์ผลประโยชน์ส่วนรวมมันก็ เฮ้ย ใครว่าเป็นสไปเดอร์แมนมันง่ายเนาะ ต้องสู้คนร้ายในเมืองแถมต้องปิดบังคนอื่น ทำอะไรหลายอย่างครับ นี่ก็น่าจะเป็นตอนที่สร้าง anti-serum เพิ่มได้แล้วนะครับ ก็เหมือนฉีดวัคซีนอะเนาะ เหมือนฉีดวัคซีนรักษาโควิดอะไรเงี้ย อยู่ข้างกันเลย 2018 ครับ เมย์พาร์เกอร์ อย่างว่าเนาะเกมนี้ออกตอน 2018 ใน PlayStation 4 ครับ ลิ้นพันหมดละ ด็อกออกก็ต้องเข้าคุกไปนะครับ คุกราฟ หน้าก็ยังโกรธแค้นเหมือนเดิมเลย ไม่สำนึกเลยเหรอ 3 เดือนถัดมาครับ
So?
แล้ว
Mary Jane Watson,
เมเจนวัตสัน
associate editor.
ผู้ช่วยนักเขียน
Congrats. Thank you.
I knew you could do it.
ว่าแล้วเธอต้อง ทำได้
What about you? Find a job yet?
แล้วเธอล่ะ
Oh,
หางานได้หรือยัง
no, but,
I'll be right with you, honey. Thank you.
เดี๋ยวมา เสิร์ฟให้นะ
I was actually considering maybe a career change.
ก็อาจจะต้องเปลี่ยนงาน
Yeah, I think I might want to become a chef.
ไปเยอะเลยล่ะ บางทีอาจจะไปเป็นเชฟอะนะ
I'm sorry,
ขอโทษทีนะ
You're a scientist.
นักวิทยาศาสตร์อย่างนาย
A good one.
Yeah, the last project I worked on, I created a monster octopus that almost destroyed the city, so.
ก็ไม่เลวนะ โปรเจกต์ ล่าสุดที่ทำงานเกี่ยว กับ Monster Octopus ก็เกี่ยวกับเรื่องนี้อาจจะช่วยได้
I mean,
หมายถึงว่า
do make a hell of a chicken curry.
<laughs> I do.
ล่าสุดนาย ทำ
Still working on my dumplings, though.
chicken curry พังไปเลยนี่นะ
Going camping?
ไปแคมปิ้งเหรอ
My new place isn't going to be ready for about a week, so I'm going to be crashing at Miles for the next few nights.
พอดี ที่ใหม่ ต้องรอ เวลาก่อน ที่จะเข้าไปพักได้ก็ อาจจะไปอยู่กับไมล์
You know,
สัก
you can always stay at my place.
2-3 วัน เธอรู้ใช่ไหมว่ามาอยู่ที่บ้านฉัน ได้ตลอดเลย
Only if you want to.
No, I mean,
เผื่ออยาก
yes.
อะ
I mean, no, I don't. I'm not want to.
ไม่ได้หมายถึงว่าไม่อยาก
Meaning, I do want to, but only if you do.
แต่ว่า อยากคืนดีก็บอก
Stopped wanting to.
ฉันไม่เคยไม่อยากเลย วิตายเร็ว ไม่ทันตั้งตัวเลยครับ เอาแล้วจบไปแล้วครับ Marvel Spider-Man Remastered ฮะ โอ้ย จบสักที เดินทางมาถึง 13 part นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงว่าไม่จบเพียงแค่นี้นะ ยังมี DLC ให้เล่นเพิ่มอีกถึง 4 ตอนแน่นอนนะครับ ก็ อย่างว่าเกมนี้ให้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่าง ไม่ต้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่ก็ได้ครับข้อคิดสำหรับคนธรรมดาก็มีให้เยอะแยะนะครับผม อย่างที่ผมเคยได้บอกไปครับ การที่จะเป็น ฮีโร่นั้น ไม่จำเป็นต้องมีพลังวิเศษหรืออะไร เพียงแค่ การที่คุณจะเป็นฮีโร่ได้นั้น เพื่อช่วยประโยชน์ผลประโยชน์ส่วนรวมแล้ว อาจจะต้องเสียผลประโยชน์ส่วนตัวไปบ้างนะครับ การเป็นฮีโร่มันไม่ได้ง่ายนะครับ ถึงมันจะไม่ได้ยากแต่ว่า อยู่ที่ว่าคุณรับได้หรือเปล่าสำหรับสิ่งที่จะตามมา Spider-Man ก็เป็นเกมดีเกมหนึ่งเลยเนาะ แล้วก็อีกเรื่องนึงครับหลังจากที่ ถ้าเกิดผมเล่น Spider-Man Miles Morales จบแล้วเนี่ย รอดูได้เลยครับ ช่วงประมาณต้นเดือนกุมภาหรือจะคลิปออกตั้งแต่วันที่ 30 มกราเลยนะครับ ก็คือ Marvel Spider-Man 2 จะลงให้เล่นใน PC แล้วเนี่ยครับ ผมก็จะสามารถมาสตรีมเกมให้ทุกคนดูได้นั่นเองครับ skip ได้เนอะโอเค ตัดไป มี อะไรเพิ่มอีกไหม
I'm not an expert or anything, but I think it's in the way that you ask her.
โอ้แหลกมาเลย
Getting too nervous. Hey, all right, so where do you want this?
อันนี้ เหมือน ของเข้าห้อง ใหม่
Right is fine.
วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
Hey, so Pete?
Yeah.
พีท ว่าง่าย
I kinda gotta talk to you about something I can't tell my mom about.
พอดีอยากจะคุยเรื่องที่ผมบอกแม่ผมไม่ได้นะ
Well,
คือแบบว่า
weird things have been going on.
มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นกับผม
Like physically.
แบบร่างกายผม
Oh.
เอ
Oh.
อ แบบว่า
You know, you're at that age where your body starts to change.
รู้ใช่ไหมว่า พอถึงอายุช่วงหนึ่งแล้วร่างกายมันก็จะเปลี่ยนไป
And so you may be noticing some areas, for example.
อย่างพื้นที่บางพื้นที่อะไรเงี้ย ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
I think it's
ผมคิดว่า
better that I just,
คงจะดีกว่าถ้าโชว์ให้ดูนะ
show you.
No, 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 no.
โอ้
It's pretty weird, right?
แปลกมากเลยใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า
Not that weird.
ก็ไม่แปลกเท่าไหร่ดิ นี่แหละครับ ภาคต่อไปครับ Marvel Spider-Man Miles Morales อาจจะจบ DLC ของ Marvel Spider-Man ธรรมดาจะมาให้ทุกคนได้ดูครับ ก็สำหรับ Marvel Spider-Man ในวันนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ใน DLC นะครับผม ส่วนสำหรับวันนี้ถ้าใครจะดูจบถึงแค่ตรงนี้แล้วไปดู Marvel Spider-Man Miles Morales ดู Spider-Man Miles Morales ต่อแล้วก็ได้เลยนะครับผม ถ้าเกิดไปดูหลังจากที่ผมลงคลิป Miles Morales ไปแล้วนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ลง DLC เลย เพราะฉะนั้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะผมสำหรับ Marvel Spider-Man เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับไม่ว่าจะเป็นเกมอื่นๆอีกมากมาย หรือว่าจะเป็นซีรีส์ Spider-Man ของทาง Insomniac Game ครับผม สวัสดีครับขอทุกคนลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ อุ๊ย มี end credit ตัวหนึ่งเว้ย นอร์แมนครับ เกือบพลาดไปกดปิดคลิปซะแล้ว <laughs> เอ้ย อะไรอีกเลยเนี่ย
We were so close.
เราใกล้แล้ว
But I'll keep trying.
แต่ฉันจะพยายามต่อไป
I will find a cure.
จะต้องหาวิธีรักษา
I will.
I love you, son.
พ่อรักลูกนะ แฮร์รี่เหรอ ผมก็นึกว่าใคร โอ้ว่ามันแท้งอะไรตอนแรก เฮ้ยเวนอมปะเนี่ย